หลงเมา สวรรค์ เหมือนม่านบังตา ปี่ป้านาอา ว่าเตือนเคลื่อนคล่อง ลองฮักซ่อนหา มาประดับย่อง หัวใจแวบปอง ตุ๊บตุ๊บ เหมือนเข้านั้นหนาปัญหาลุบลุบ ประดังถมพูบอุรา คืนเก่าย้อนปิก ดิกพาถนา กลัวว่าเปิ้นมา ซ้ำเติมปนปี ซ้ำเติมปนปี